ใครได้โปรดอกเบี้ยแล้วมองไม่ออกว่าเราจะต้องเลือกแบบไหน สองแบบนี้นะคะ เป็นโปรดอกเบี้ยที่พี่แต้วได้มาจากน้องที่ถามใน TikTok แบบ A และแบบ B ค่ะ สิ่งที่เราจะต้องดูนะคะ 1 คือเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่หรือว่าลอยตัว ข้างบนเนี่ยเป็นแบบคงที่นะคะ น้องเห็นไหม เขาเขียนว่าคงที่ 3 ปีนะคะ ปีที่ 1 ปีถึงปีที่ 3 เนี่ยคือ 3.75 ปีต่อไปนะคะเป็น MRR ลอยตัวแล้วนะคะ แบบที่2เนี่ยเป็นแบบ B เนี่ยมีแค่คงที่ 2 ปีแรกนะคะ อยู่ที่ 3.5 โปรถูกกว่าใช่ไหม แล้วก็ปีที่3อะค่ะเป็น MRR ลบ 3.80 ซึ่งเขาลบมาให้เราแล้วก็คือได้ 3.5 ค่ะ ทีนี้เนี่ยถามว่าแบบไหนดีกว่ากัน ตอบไม่ได้นะคะ เพราะว่าขึ้นอยู่กับเราว่าเรารับความเสี่ยงได้มากขนาดไหน แบบ B เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้ว่าในอนาคตแล้วเนี่ย MRR แบบลอยตัวนะคะจะอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้ต้องไปรู้ในอนาคตอีกทีในปีที่ 3 นะคะ ซึ่งเราจะไม่สามารถรู้ในปีนี้ และก็ไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้นะ ณ ปัจจุบันนี้แบบ B เนี่ยเฉลี่ย 3 ปีอยู่ที่ 3.5 ถูกไหมคะ มันถูกกว่านะ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราไม่ทราบว่า MRR จะเป็นเท่าไหร่ เราต้องไปลุ้นกันอีกที แบบ A อะ 3.75 ไปเลยค่ะ คือแบบคงที่ ไม่ต้องมาลุ้นแล้วนะว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ ไม่ว่าจะดอกเบี้ย MRR ในอนาคตจะเท่าไหร่ จะขึ้นจะลง ฉันก็จ่ายแค่ 3.75% ต่อปีเท่านั้น สรุปแล้วนะคะ อยู่ที่เราค่ะ และมาดูอีกทีก็คือตัวอัตรายอดผ่อนต่อเดือนนะ 3 ปี คุณจ่ายเดือนละ 11,000 โอเคนะ แต่ถ้าเป็นแบบ B อะค่ะ ปีที่ 1 ถึงปีที่ 3 เนี่ยคาดการณ์ว่าจ่ายต่ำกว่านะคะ คือ 10,800 บาทในปีที่ 1 กับปีที่ 2 แต่ว่าเนื่องจากว่าปีที่ 3อะมันเป็นดอกเบี้ยแบบลอยตัว ดังนั้นเนี่ยเรามีโอกาสที่จะจ่าย 10,800 บาท หรือมากกว่า หรือน้อยกว่าก็เป็นได้ค่ะ ถามตัวเองดูค่ะว่าเรารับความเสี่ยงได้มากขนาดไหน แล้วเราไหวที่ยอดผ่อนที่เท่าไหร่ค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน ฝากกด follow พี่แต้วด้วยค่ะ